แล้วก็หยิบกินได้ง่าย แล้วก็มันก็ยังอยู่ในสโลแกน 10 บาทอยู่ นะครับ เข้าถึงง่ายอะไรง่ายนะครับ แล้วก็คิดว่าผมมองธุรกิจนี้มันน่าจะไปได้ แล้วก็น่าจะเติบโต ผมก็เลยตัดสินใจลองศึกษาดูพี่น้อง พอเอาไปเอามาไม่น่าเชื่อธุรกิจนี้มูลค่าหลายร้อยล้านครับพี่น้อง โอ้โห วันนี้ถ้าเกิดเรามาวางแผนดีๆ เขาบอกว่าถ้าเราจะวันนี้ผมได้ทำเลเยอะมากแล้วครับ เริ่มแล้วกำลังรับคนนะครับ พี่น้องเรามีอยู่ 4 แพ็กเกจนะ แพ็กเกจที่ 1 นะครับ อันนี้คือท่านได้เคาน์เตอร์ได้อะไรทุกอย่างนะครับ อันดับที่2ได้39,000นะครับ ได้ทุกอย่างครบเลยนะครับ พี่น้องสามารถเริ่มต้นได้เลยนะครับ อันแพ็กที่ 4 50,000 ได้ตู้แช่ได้ทุกคนได้ตู้อะไรนะตู้นี้จะมีตู้กาแฟด้วยนะครับ อันนี้สามารถที่พี่น้องเอาไปคู่กันได้ โอ้โห ฮอตมากเลยตอนนี้นะครับ แล้วก็แพ็กเกจที่ 5 นะครับ แพ็กเกจที่ 4 ก็คือตัวนี้ พี่น้องเพิ่มเงินอีก 28,000 จะมีคนขายให้ เขาดูแลให้พี่น้องก็คือค่าบริหารการันตีอยู่ 3 เดือนละ 3,000 นะครับ เบ็ดเสร็จภายใต้สัญญา 5 ปี 60 เดือน 3,000 คูณ 60 เดือน ท่านจะได้ทั้งหมด 180,000 เอาไหมพี่น้องแบบนี้ อันนี้กรณีมีเงินที่อยากจะให้คนอื่นทำให้เรา โอเคไหมครับ มีคนขายให้ท่าน นี่ก็เป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่ผมคิด โอเคไหมเพราะอะไรครับ เป้าหมายที่เราตั้งเป้าในปีนี้นะครับ พี่น้องผมตั้งเป้าไว้ถึง 500 สาขา ท่านคิดภาพเอาเลยกัน โอเคไหมวันนี้ถ้าผมถามว่าวันนี้อ้าวพี่สนมมีส่วนตัวสัก10 สาขา ผมไม่ได้ให้ท่านไปนั่งปิ้งหมูนะครับ โอเค หน้าสภาพอย่างท่านนี่ไปปิ้งหมูนี่ฝ้าขึ้นหมดเลยนะโอเคไหมครับนั้นวันนี้เราต้องเข้าใจว่าธุรกิจนี้เราให้ใครทำโอเคไหมวันนี้ ตัวเลขของธุรกิจนี้นะครับพี่น้องรวมกับตู้กาแฟเราแล้วเนี่ย วางตัวเลขไปแล้วนี่โอ้โห มาจิ้นพอๆกันเลย บางจุดนะครับขายได้วันละนะครับ ที่เขาทำอยู่ตอนนี้ แล้วเขาให้ทำเลผม วางวันนะครับ ขายได้วันหนึ่งประมาณ 8,000 ต่อวัน โอเคไหมถามว่านี่คือ cash flow แล้วนะ ถ้าวันนี้ ท่านมองออกเหมือนตู้กาแฟท่านมีกี่สาขา มีตู้ก็เยอะก็รวย แต่ถ้าอันเนี้ยเรามีบริษัทมีโมเดลให้นะครับ ถ้าสนใจได้เลย เราจะมีเครื่องPOS ให้ เขาขายอะไรได้รู้หมดนะครับเคยเห็นเครื่อง POS ไหมครับPOS ก็คือมีบิลให้ลูกค้าถ้าเราจ้างคนขาย บริษัทมีระบบนี้ให้หมดเรียบร้อย คือพูดง่ายๆว่าเขาขายได้กี่ไม้กี่ไม้เงินกี่บาท หลังบ้านจะเด้งเข้ามือถือทั้งหมดเลย